จากรางวัลเทพทองพระราชทานและโล่เกียรติยศในสาขารายการสร้างสรรค์สังคมดีเด่นในปี สองห้าห้าสอง และในปี สองห้าห้าสี่ สองพิธีกรของรายการวันนี้ที่รอคอยได้รับพระราชทานรางวัลระฆังทองรางวัลของผู้ทำคุณงามความดีให้กับสังคมและประเทศชาติจากสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชโดยมีองคมนตรีเป็นผู้มอบโล่ในปีนี้รายการได้รับโล่เกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่นแก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบากประทานโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศรายการวันนี้ที่รอคอยจะขอยืนหยัดเพื่อสานฝันให้บุคคลที่พลัดพรากได้กลับมาพบกันอีกครั้งและมุ่งมั่นช่วยเหลือสังคมในทุกด้านตลอดไป
ไม่อยากให้แม่ไปอีกแล้วสี่สิบห้าปีแม่ลูกรอคอยแม่ พ่อขอโทษลูก
ฟังใหญ่ๆเลยลูก แม่ตั้งสิบหกปีลูก
สนับสนุนโดยปูนตรานกอินทรี กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้
วันนี้คุณรอคอยใคร
เราจะตามหาให้คุณ
ได้มีวันนี้ที่รอคอย
ได้มีวันนี้ที่รอคอย สวัสดีค่ะ ดิฉันนะชมพูนุชโรจราสิทธิ์ค่ะ
และผมกิติสิงหาปัตย์พร้อมกับวันนี้ที่รอคอยกลับมาด้วยภารกิจตามหาคนรักที่พลัดพราก เราพบกันทุกบ่ายวันเสาร์นะครับ ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับ การติดต่อเข้ามาที่รายการของเรา ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
หลากหลายช่องทางนะคะที่ผู้ชมสามารถติดต่อเรามาได้นะคะ ก็อาจจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หก แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ สาม นะคะ หรือทางอินเทอร์เน็ตก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ที วี บรอดแคสติ้ง ดอท คอม นะคะ แล้วเราก็มี Twitter ด้วยนะคะ แอดวันนี้ที่รอคอยค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะช่วยเหลือใครคะพี่กิติ
ครับวันนี้เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ที่มีเพียงข้อมูลในสูติบัตรเท่านั้นเองนะครับ ที่ทำให้เขารู้ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงเป็นใคร เพราะว่าพ่อแม่ที่แท้จริง ยกเขาเองให้กับพ่อแม่บุญธรรมที่ไปเจอโดยบังเอิญบนรถไฟนะครับ ซึ่งเขาเพิ่งรู้เรื่องนี้ เมื่อไม่นานเมื่อโตขึ้นมา แต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือชีวิตของเขาน่าทึ่งมากครับแต่ว่าจะน่าทึ่งอย่างไร จะมาคุยกับเขาในช่วงหน้าช่วงนี้ไปดูเรื่องราวที่เป็นที่มาของการตามหาในวันนี้กันก่อนครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อณัฐวุฒิ ลัดสิทธิกุลชัย หรือชื่อเดิมสมชายวิทย์ลัสสะ เขาถูกพ่อแม่ที่แท้จริง ยกให้กับคนแปลกหน้าบนรถไฟ ตั้งแต่ยังจำความไม่ได้ ตลอดเวลาที่คุณณัฐวุฒิเติบโตมา เขาก็ได้รับการเลี้ยงดูจากครอบครัวพ่อแม่บุญธรรม ด้วยความรักและเอาใจใส่ เหมือนกับเป็นลูกชายแท้ๆเสมอมา จนกระทั่งเขาอายุได้ สามสิบ ปี พ่อบุญธรรมเสียชีวิต แม่บุญธรรมจึงเล่าความจริงให้ฟัง หลังจากรู้ความจริงว่าไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของครอบครัวที่เลี้ยงดูมา คุณณัฐวุฒิก็พยายามหาหนทางที่จะติดตามหาพ่อและแม่ที่แท้จริงหลายทาง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ วันนี้แม้คุณณัฐวุฒิจะไม่ได้มีชีวิตที่ร่ำรวย แต่สำหรับเขาแล้ว ฐานะของความเป็นลูก แม้จะไม่ได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ แต่อย่างน้อยเขาก็ขอให้ได้มีโอกาสพบหน้า และได้ทำหน้าที่ลูกตอบแทนบุญคุณผู้ให้กำเนิด เท่าที่จะสามารถทำได้
อยากทำหน้าที่ลูก ให้เขาสมบูรณ์แบบฮะ จะบวชให้ ก้มลงกราบแล้วก็ถามว่าสามสิบแปดปีที่ผ่านมาพ่อกับแม่ไม่เคยคิดจะตามผมเลยเหรอ เคยคิดถึงผมบ้างไหม
แขกรับเชิญของเราในวันนี้ เป็นผู้ชายคนหนึ่งชีวิตของเขาบางคนอาจจะบอกว่าเป็นชีวิตที่โชคร้ายแต่ในขณะเดียวกันถ้ามองอีกมุมหนึ่ง เขาก็อาจจะเป็นคนที่โชคดีก็ได้ครับคุณพิงครับ
ค่ะ เขาจะโชคร้ายหรือโชคดียังไงนะคะ ให้เขามาเล่าให้เราฟังด้วยตัวเองดีไหมคะ
ครับ
ตอนนี้คุณณัฐวุฒินั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณณัฐวุฒิครับ
ครับ
คุณณัฐวุฒิถ้าดูในเมื่อกี้เหมือนทำงานอะไรสักอย่างช่วยงานอยู่ที่บ้านเหรอฮะ
อยู่อู่รถครับ
ที่ไหนครับ
ที่ในตัวอำเภอครับผม
อำเภอ
อำเภอชุมแสงครับ
นครสวรรค์
นครสวรรค์ครับผม
ก็อยู่ที่นครสวรรค์มาตั้งแต่เด็กเลยเหรอฮะ
ตั้งแต่เด็กเลยครับ
พ่อแม่บุญธรรมเลี้ยงเราดีมาก
ดีมากเลยครับ
เหมือนลูกแท้ๆเลยใช่ไหมคะ
เหมือนลูกแท้เลยครับ เหมือนคุณหนูอะไรประมาณนั้น
อืม
เป็นคุณหนู
ครับ
อืม
เลยก็ถือว่าโชคดี
ครับ ครับ
ทำไมท่านท่านเพิ่งมาบอกเอาตอนที่ป้าป้าเสียไปนะ
คือว่าตอนที่ป้าเสียนี่เสียในอ้อมกอดผมด้วยแล้วเหมือนกับผมดูแล้วเหมือนก็แกอยากจะบอกอะไรบางอย่าง
อืม ครับ
ฮะเหมือนกับตาตาแกก็ไม่ไม่ไม่ปิดสนิท
อืม
ตาแกลืมอยู่เหมือนตอนตอนเสียนี่คือตอนป้าเสียนี่แกเป็นโรคอ่าความดันแล้วก็เบาหวาน
ครับ
ฮะไม่สามารถพูดได้ตอนนั้นคือพูดไม่ได้แล้วแต่ว่ายังเหมือนก็อยากจะบอกอะไรบางอย่างเสียใน
อืม
เสียในอ้อมกอดเลยแต่ว่ายังไม่ทันได้พูดออกมา
อ้อมกอดผมอ้อมกอดเลยฮะ ไม่ได้พูดออกมาเหมือนก็เอออ้าอ้าแล้วก็มือมือไม้จะจับที่หน้าผม
อืม
แม่ก็บอกอะไรแม่เลยบอกว่า
อ๋อ
เนี่ยป้าเขาอยากจะบอกอะไรนะลูกเอ่อ สักอย่างหนึ่งรู้ไหมอาการป้าเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรก็เลยแม่ก็เลยเล่าทั้งเรื่องทั้งหมด
อืม
ก็เลยเล่าให้ฟัง
ให้ฟัง ครับผม
อืมครับครับ
ครับ
คุณแม่เล่าว่าไงนะคะ คุณณัฐวุฒิ
คุณแม่เล่าว่าเพราะแม่แม่ที่แท้จริงผมไม่มีนมน้ำนมจะให้ตอนนั้นไม่มีนมจะให้น้ำนมจะให้เห็น
อ๋อ ก็
คงมีโอกาสได้คุยกันบนรถไฟก่อนจะก่อนจะขอมา
เป็นการเจอกันโดยบังเอิญจริงๆเหรอฮะ
ครับ
แล้วไปเจอกันบนรถไฟแล้วคุยกันแค่นั้นเองไม่รู้จักกันมาก่อน
รถไฟ รู้จักกันมาก่อนครับ
โอ้
โอ้โห
ตอนนั้นคือว่าช่วงนั้นเห็น เจ๊เจ๊เขาพี่สาวผมนะครับเป็นคน
ครับ
ค่ะ
เล่าเสริมว่า ป้ากับแม่นั้นคือว่าสภาพจิตใจคือว่า ไม่ไหวแล้วเพราะว่า
ทำไมคะ
หวังว่าจะพึ่งพาลูกชายคนโตคือพี่ชายคนโตที่ที่ที่เพิ่งเสียไป
อ
ก็คนจีน
อืมื
ม
ก็หวังว่าลูกชายคนโตสืบศึก
ถือสกุลครับ
สืบตระกูลครับผมครับ
แม่บุญธรรมเล่าให้ฟังไหมคะว่าทำไมถึงตัดสินใจรับคุณณัฐวุฒิมาเป็น บุตรบุญธรรม
เผอิญเผอิญ เห็นเห็นผมเนี่ยอยู่อยู่อยู่กับคุณแม่
ค่ะ
ห่างใช่ไหมฮะสภาพแท้ๆแล้วก็ร้องร้องร้องห่มร้องไห้อะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็ดูแล้วเหมือนกับเด็กน่าสงสารน่าสงสารฮะก็เลยก็เลยลองลองคุยดูเหมือนว่าลองคุยดู
แท้ๆน่าสงสารอืม อ๋อลองคุยดู
คุยดูแล้วก็ก็ไม่มีอิดออดอะไรอ่าเหมือนกับว่าดีใจว่าจะมีคนเลี้ยงต่ออะไรประมาณนี้เห็นเขาเล่าให้ฟังเนี่ย
หลังจากคุณแม่รับมาอยู่ได้ไม่นานเนี่ย
ครับ
กละจาก เด็กหัวโตพุงโลนี่กลายเป็นว่าสมบูรณ์เลยใช่ไหมคะคุณแม่ให้ทานอะไรคะ
สมบูรณ์ครับผมครับ ตอนนั้นเห็นเล่าให้ฟังว่าทานบดกระดูกหมูให้ทานแล้วประมาณสักแปดเก้าเดือนนี่แม่บอกว่าเริ่มจ้ำม่ำแล้วเริ่มน่ารัก
อืม แม่บุญธรรม เคยเล่าให้ฟังว่าบุคลิกรูปลักษณะของคุณพ่อคุณแม่จริงๆนี่เป็นเป็นคนยังไงที่เจอกันบนรถไฟเนี่ย
แม่เล่าว่าคุณแม่เป็นคนสวยคนหนึ่งคนสวยคนหนึ่งครับทางเหนือ
คนสวยคนหนึ่งเป็นคนทางเหนือเป็นคนที่ไหนนะฮะ
คนจังหวัดแพร่อำเภอลำปางครับผม
จังหวัดแพร่ คุณพ่อล่ะ
แรก
คุณพ่อเหมือนกันครับคุณพ่อก็
คุณพ่อก็เป็นคนแพร่เหมือนกัน
คนแพร่เหมือนกันครับ
แล้วที่บอกว่าอาม่าตามใจมากรักมาก
ครับ
แล้วแล้วก็เลยต้องส่งไปอยู่โรงเรียนประจำ
คือ ใช่ครับกินนอนเนี่ยตอนอนุบาลถึงป หกโรงเรียนประจำประจำจังหวัดโรงเรียนลาซานฮะโตมาหน่อยก็ สักมัธยมต้นก็เรียนอยู่โรงเรียนประจำอำเภอ
อืม
ชทแล้วแล้วจากนั้นพอจบมสามมาเข้ากรุงเทพไปอยู่กับพี่สาว
ครับ
ก็มาทำงานใช่ไหมคะ
ทำงานครับผม
ทำอะไรเป็นอย่างแรกเอ่ย
อย่างแรกก็ช่วยพี่สาวทำงานอู่อู่รถที่กรุงเทพอยู่แถวบางแคบางบอนเนี่ยฮะ
อ๋อก็แสดงว่ามีความสามารถในการซ่อม
ครับ
ครับผม ก็จะถนัดทางทางด้าน
ช่าง
คาแคร์มากกว่าช่างยัง
อาคาแคร์
ครับ
ไม่เท่าไหร่ฮะ car care เพราะทำความสะอาดรถอะไรพวกนี้ตกแต่ง
อืม ก็เอาเลยโตมาในครอบครัวพ่อแม่บุญธรรมซึ่งก็มีความสุขดีนะฮะ
ครับผมมีความสุขดีครับ
ไม่ได้มีปัญหาเลยเลย
ไม่ได้มีปัญหาครับ
พี่สาวสองคนก็สนิทกันใช่ไหมคะเขาเห็นว่าเขารักมากเหมือนกัน
สองคน สนิทกันครับ รักมากครับคนโตนี่รักรักสุดๆรักสุดฮะเหมือน
อันนี้เป็นน้องน้องเล็กเลยค่ะก็อบอุ่น
น้องเล็กเลยฮะครับ
อืม
นะคะ
ครับ
ครับฮะนอกจากอยากเจอแล้วมันมีเหตุผลอย่างอื่นไหมฮะลึกๆในใจ
อย่างอื่นนี่คืออยาก อยากอยากจะ ได้รับรู้ว่าความเป็นอยู่เขาเป็นยังไงบ้างเป็นตายได้ดียังไงแล้วก็ที่สำคัญคืออยากจะบวชให้ให้ท่านถ้าถ้าท่านยังอยู่
อืม ครับ คุณณัฐวุฒิเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นคนโชคร้ายหรือโชคดี
เพราะผมคนโชคดีนะครับ
คิดเหมือนพิงค์ค่ะพิงค์ก็มองว่าคุณณัฐวุฒิเนี่ยเป็นคนโชคดีค่ะพี่กิติแล้ว
ไม่ได้ขัดสนเพราะ ครับ
เพราะถ้าไม่ได้พ่อแม่บุญธรรมก็ไม่รู้จะไปไหน
ก็
ครับ
นะฮะครับครับ
ค่ะ ก็เรามองเห็นว่าคุณณัฐวุฒิเนี่ยเป็นคนที่โชคดีเลยที่ได้ไปอยู่กับบ้านที่เขารักเหมือนลูกนะคะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยคุณณัฐวุฒิก็เป็นผู้ที่มีความกตัญญูอยากจะบวชให้กับพ่อแม่ที่แท้จริงของตัวเองด้วยนะคะเราก็ต้องเร่งมือลงพื้นที่ในการตามหานะคะไปชมการลงพื้นที่ของทีมงานกันค่ะ
ครับ
ข้อมูลจากสูติบัตรของคุณณัฐวุฒิระบุว่าพ่อชื่อพลายวิทย์ลัสสะแม่ชื่อทองเหรียญวิทย์ลัสสะอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่หกสิบสี่หมู่ที่ห้าตำบลร้องกวางอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยมุ่งหน้าสู่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่จากการตรวจสอบไม่พบชื่อทั้งสองคนจากสารบบทะเบียนราษฎร์จากการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่คนนี้เธอก็อาศัยอยู่ในหมู่ที่ห้าของตำบลร้องกวาง แต่เธอก็ไม่เคยได้ยินชื่อคนที่เราตามหา พร้อมกับให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าหมู่ที่ห้าในอดีตปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นหมู่ที่สี่แล้วเมื่อไม่สามารถหาข้อมูลพ่อและแม่ของคุณณัฐวุฒิพบ คุณจุฑามาศอาสาพาทีมงานลงพื้นที่ไปพบกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่เพื่อตรวจสอบให้แน่ใจผู้ใหญ่บอกกับเราว่าเขาเคยได้ยินชื่อแต่ทั้งสองได้ย้ายจากที่นี่ไปนานแล้ว
เป็นหมู่สี่
ก่อนเป็นหมู่ห้า
เมื่อสมัยก่อนเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วสี่สิบปี
ครับเป็นหมู่ห้า แต่มาเปลี่ยนได้ผู้ใหญ่ได้สองสามคนแล้ว
และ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 ผู้ใหญ่คุณไหมฮะนางนางทองทองเหวียนเนี่ย
ครับ
คุณไหมรู้จักไหม
ผมรู้แต่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่แต่พี่น้องเขาอยู่
ผู้ใหญ่พาทีมงานเดินทางไปที่บ้านญาติของครอบครัวนี้ เราได้พบกับป้าสังเวียนชุ่มอินถาซึ่งเป็นน้องสาวของป้าทองเหรียญเราสอบถามหาลุงพลายกับป้าทองเหรียญป้าสังเวียนบอกกับเราว่าเขาได้แยกทางกันแล้วก็ได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่น
บ่ฮู้ว่าเป็นคนที่ไหน
บ่ฮู้ว่าคนที่ไหน
แล้วเขายังอยู่ไหมครับ
ตอนนี้เขาตายไปแล้วยัง
ก็ก็ว่าเนี่ยมันจะตายก็นี่ผู้ใครนี่นั้น
แกก็ได้ติดต่อไม่แล้วเนาะ
บ่ได้ติดต่อนะแกเลิกกันแล้วหรอก
ขอขอบคุณ โตโยต้า อินโนวาที่ร่วมเดินทางในการตามหาครั้งนี้
ค่ะต้องเสียใจด้วยนะคะที่คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันแต่การแยกทางกันก็คือต่างคนต่างไป คิดว่าการตามหาจะยากขึ้นไหมเอ่ย
ก็ผมดูแล้วน่าจะเป็นอุปสรรคสักหน่อยครับ
ตอนนี้ในใจคิดว่ามีสิทธิ์เจอสักเท่าไหร่คะกี่เปอร์เซ็นต์
ผมดูแล้วเจอน่าจะอยู่ที่สามสิบไม่ไม่เจอเจ็ดสิบผมดูแล้วน่าจะนั่นเลย
ก็อย่าเพิ่งท้อค่ะเนาะทีมงานของเราอาจจะทำอะไรได้อีกไหม
ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับคุณณัฐวุฒิเพราะว่าตั้งใจดีและมีความหวังนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ให้คุณณัฐวุฒิพักสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้าท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับมาช่วยคุณณัฐวุฒิลุ้นนะครับว่าจะเจอคุณพ่อคุณแม่หรือไม่ครับสักครู่ครับ
สักครู่ค่ะ